มันไม่มีมีคันคนหนึ่งอ่ะคนลุงอ่ะที่แกเบรกกระทันหันแต่คันนี้ไปแล้วครับ ครับผมธวัชครับผม
พี่ นามสกุลอะไรพี่
มูลมะข้างครับผม
มาข้างน้องอยู่อยู่บ้านไหนครับพี่
อยู่บ้านนาสามครับผม
บ้านนาสามอ๋ออำเภอ
สายที่สาม
เจ็บตรงไหน
แล้วเจ็บตรงไหนบ้างคะ
น้องเจ็บตรงไหนเพราะว่าเขากระเด็นตกลงมากับ
แต่เขาไม่ไม่กระแทกหรอกมั้งคะ
ที่นั่งไงเขานั่งหลัง
เขาคงไม่กระแทกหรอกมั้ง
อ๋อกระแทกตกลงมา
เจ็บเจ็บนี้ไหม
น้องเจ็บหัวไหม
เจ็บหัว
น่าจะมีไฟได้แล้วไฟบนถนนเนี่ย
น้องเจ็บเหรอ น้องเจ็บ
เจ็บไหนบ้าง ตอนนี้เจ็บตรงไหนบ้างจ๊ะไม่เจ็บตรงไหนบ้าง
แบมเจ็บตรงไหนอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวลูก
ไหนเจ็บตรงไหนลูก
เจ็บตรงไหนมันจะได้หาย
ไหนบอกพี่สิไหนบอกพี่ว่าเจ็บตรงไหน
แบมแบม ไม่ต้องกลัวลูกเจ็บตรง
เขาเอาของก่อนแป๊บนึง แม่เขาเอาของแป๊บนึงแม่